เหรียญวัตถุนิยม ชนะเมีย รุ่นแรก ไร้ห่วง ชนะเมีย รุ่นแรก ไร้ห่วง ข้างหลังพ่อบ้านใจกล้า แล้วมีคาถากำกับ โอมจงฟังกู โอมจงทำตามใจกู โอมจงใจเย็นกับกู โอมจงไม่ใช้กู โอมจงไม่บ่นกู โอมจงไม่เห็นกู โอมจงไม่เจองอกู โอมจงไม่โทรตามกู
วันหยุดยังใช้
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังเป็นกระแสเลยนะครับ น่าสนใจมาก กับวัตถุมงคลแบบใหม่ ชื่อสะดุดหูมาก เหรียญรุ่นชนะเมีย
ค่ะ รุ่นแรกของโลกเลยนะ
ใช่ค่ะ เพิ่งมีพิธีปลุกเสกไปเรียกว่าพิธีเทวาภิเษกนะคะ เมื่อ 14 พฤษภาคม 2568 นี้เองค่ะ
ที่ไหนนะคะ
จัดที่คุ้มขุนแผนจังหวัดสุพรรณบุรีเลยค่ะ ซึ่งก็ถือเป็นสถานที่ที่มีความเชื่อมโยงกับขุนแผนโดยตรงเลยนะคะ เรื่องเสน่ห์เมตตาอะไรแบบนี้
อ๋อ ครับครับ แล้วใครเป็นคนสร้างเหรียญนี้ขึ้นมาครับ
ผู้จัดสร้างคือคุณกลทัศน์ ทองหน้าศาลหรือในวงการจะรู้จักกันในชื่อ ปั่นกระแสพระเครื่องค่ะ เขาบอกว่าตั้งใจสร้างเพื่อ กลุ่มพ่อบ้านใจกล้าโดยเฉพาะเลย
พ่อบ้านใจกล้า <laughs> คำนี้คุ้นๆนะคะ โอเค งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าเหรียญนี้มันมีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่บ้างเนาะ คือดูจากข้อมูลแล้วมันสะท้อนอะไรได้เยอะเหมือนกัน เริ่มจากรูปลักษณ์เหรียญก่อนเลย
ได้ค่ะ
ด้านหน้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นรูปผู้หญิง แล้วก็มีมือผู้ชายมาปิดตาข้างหนึ่ง ปิดหูข้างหนึ่ง แล้วก็ปิดปาก ใช่ค่ะ แล้วด้านบนก็มีตัวอักษรเขียนว่า ชนะเมีย ชัดเจนเลย ที่สำคัญคือเหรียญรุ่นนี้ไม่มีห่วงนะคะ
อ้าว ไม่มีห่วงหรอครับ แปลกดี แล้วด้านหลังล่ะครับ เป็นยังไง
ด้านหลังก็มีตัวอักษรค่ะ เขียนว่าพ่อบ้านใจกล้า แล้วก็มีคาถาหัวใจขุนแผนแบบเต็มๆเลยนะคะ โอมจงฟังกูอะไรแบบนั้น
โหคาถาขุนแผนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เน้นเสน่ห์เมตตา แล้วก็มีข้อความรุ่นหนึ่งวัดใจ 2568 ด้วยค่ะ อ๋อ แล้วก็มีอีกอย่าง ทุกเหรียญจะมีโค้ดคำว่า love กำกับไว้ด้วยค่ะ
โอ๊ตเลิฟแต่ชื่อชนะเมียนี่ฟังดูอาจจะแรงไปนิดนึงไหมครับ แม้ว่าผู้สร้างเขาจะอธิบายว่าจริง ๆ หมายถึงชนะใจเมียก็ตาม
นั่นสิคะ ประเด็นนี้น่าสนใจ คือชื่อมันฟังดูเหมือนการเอาชนะกันจริง ๆ แต่พอมาดูคำอธิบาย เขาก็พยายามตีความในเชิงบวกนะคะ
ครับ แล้วสัญลักษณ์อื่น ๆ ล่ะ มีความหมายแฝงอะไรอีกบ้าง อย่างที่บอกว่าไม่มีห่วงนี่คือยังไงครับ
อ๋อ ที่ไม่มีห่วงเขาตีความว่าหมดห่วงค่ะ ประมาณนั้น ส่วนที่ปิดตาปิดหูแค่ข้างเดียวเนี่ย เขาบอกว่าเพื่อให้อีกข้างยังเปิดรับฟังสิ่งดีๆ หรือคำบอกรักจากสามีได้
อืม เข้าใจละมีเหตุผลของเขาอยู่
ใช่ค่ะ และยังมีรายละเอียดเล็ก ๆ อีกนะคะ อย่างตรงข้อมือขวาของผู้หญิงในเหรียญจะมีเหมือนนาฬิกา เขาว่าให้นึกถึงเวลาดีๆ ที่เคยมีด้วยกัน ส่วนข้อมือซ้ายเป็นเหมือนเลส เขาบอกว่าบางทีก็ต้องยืดเวลาดีๆ ให้อยู่นานขึ้น แบบว่าเลดเวลาไปหน่อยอะไรทำนองนั้นค่ะ
โห เก็บรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วการที่เลือกใช้คาถาขุนแผน จัดพิธีที่คุณแผนอีก อันนี้คือตอกย้ำเรื่องเสน่ห์เมตตาแบบเต็มๆเลยสิครับ
ชัดเจนเลยค่ะ บรรยากาศในพิธีก็ดูขลังใช้ได้เลยนะคะ มีพราหมณ์มาทำพิธี มีเครื่องบวงสรวงต่างๆ ครบตามแบบแผน แล้วก็มีคนในวงการพระเครื่อง หรือที่เรียกว่าเซียนพระไปร่วมงานกันเยอะเลยค่ะ
อืมการมีเซียนพระไปเยอะนี่ก็เหมือนเป็นการการันตีความน่าเชื่อถือในวงการเขาไปในตัวนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วในงานนอกจากจะแจกเหรียญให้คนที่ไปร่วมงานแล้ว ก็ยังมีการจุดธูปขอเลขเด็ดกันด้วยนะคะ ได้เลข 342 มา ก็เป็นสีสันตามสไตล์พิธีแบบนี้ไป
ครับผม แล้วจริง ๆ อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้คุณปั่น เขาตัดสินใจสร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมาครับ
เขาเล่าว่าเหมือนมีคนถามมาเรื่อยๆค่ะว่า เมื่อไหร่จะสร้างรุ่นนี้สักทีจนสุดท้ายก็ตัดสินใจทำจริง ๆ โดยเจตนาคืออยากให้เป็นเหมือนเครื่องเตือนสติในการใช้ชีวิตคู่มากกว่าค่ะ คือให้เน้นความเข้าใจกันไม่ใช่จะเอาชนะกันอย่างเดียว
อ๋อ เป็นกุศโลบายว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ เขามองว่าถ้าภริยา ยอมให้สามีชนะบ้างในบางเรื่อง สามีก็จะมีกำลังใจออกไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว สุดท้ายมันก็จะนำความสุขมาสู่ครอบครัวเองอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะครับในแง่จิตวิทยาครอบครัว แต่ก็นั่นแหละ พอข่าวออกไปเสียงตอบรับในโซเชียลนี่ฮือฮาเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ <laughs> ฮ่าฮ่ามีหลาย ๆ มาก มีทั้งแนวขำๆแซวๆกันแบบว่า ต่อให้ขลังแค่ไหนสุดท้ายก็แพ้เมียอยู่ดีอะไรแบบนี้
ฮ่าๆจริงครับ ผมก็เห็นคอมเมนต์แนวๆนี้เยอะ หรือบางคนก็แซวว่าเจ้าพิธีกลับบ้านไปจะรอดไหมเนี่ย
นั่นสิคะ แต่ก็มีคนที่สนใจจริง ๆ นะคะ บอกว่าจองหนึ่งองค์ อยากได้ไปบูชาจริง ๆ ก็มี
อ๋อ ก็มีคนเชื่อคนสนใจจริง
มีค่ะ แล้วก็มีบางคนที่เสนอไอเดียขำๆว่ารุ่นนี้จริง ๆ ต้องให้ฆราวาสปลุกเสกนะ ถึงจะขลัง เพราะเป็นเรื่องทางโลกล้วนๆ หรือบางคนก็บอกว่าเออไม่ได้อยากชนะเมียหรอก แต่อยากได้เหรียญเก็บไว้เฉยๆ เพราะมันแปลกดี
ๆ ครับ แสดงว่ามุมมองหลากหลายมากจริง ๆ นะครับ สรุปแล้วเหรียญรุ่นชนะเมียนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ มันสะท้อนอะไรหลายอย่างเลย ทั้งการเอาความเชื่อดั้งเดิมอย่างเรื่องขุนแผนคาถาอาคม มาผสมกับประเด็นความสัมพันธ์ในครอบครัวยุคใหม่
ใช่ค่ะ แล้วก็การตีความสัญลักษณ์ต่างๆ ของผู้สร้างที่พยายามจะสื่อเจตนาดี แต่ชื่อกับสัญลักษณ์บางอย่างมันก็อาจจะทำให้คนตีความไปได้หลายทางมากๆ เลย
มันเหมือนเป็นการปะทะกันหรือผสมผสานกันระหว่างมุมมองเก่ากับใหม่นะ ทั้งเรื่องความเชื่อเรื่องอำนาจในบ้าน หรือแม้กระทั่งการตลาดวัตถุมงคลที่ต้องหาจุดขายใหม่ ๆ ให้เข้ากับยุคสมัย
จริงด้วยค่ะ เป็นการปรับตัวของความเชื่อให้เข้ากับสังคมปัจจุบัน
ก็น่าคิดต่อนะครับว่าจริง ๆ แล้วการตีความคำว่าชนะในครอบครัวเนี่ยระหว่างมุมมองของผู้สร้างที่เน้นชนะใจ กับเสียงสะท้อนจากสังคมที่อาจจะมองไปในมุมอื่น ทั้งเรื่องอำนาจหรือแค่เรื่องคำขวัญ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความคาดหวัง หรือความท้าทายในชีวิตคู่ของคนยุคนี้ได้บ้างหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นประเด็นให้คุยกันได้อีกยาวเลยครับ